สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาอีกแล้วครับเกม 100 ประตูนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ติดไว้ที่ด่าน 42 ครับ งงครับผ่านยังไงนะครับ ใช้เวลานะครับ ก็เลยตัดจบคลิปไปนะครับ แล้วก็ หลังจากที่สำรวจมาแล้วครับ ก็ วิธีผ่านนะครับก็คือ มันจะมีรหัสให้ใส่ใช่ไหมแล้วเราก็ดูแผนที่ ทีแรกเราเอาแผนที่บวกกันเลยแต่จริงๆไม่ใช่ครับ มันต้องการ T กับ Y ครับ ดูนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น T กับ Y ครับ J K L L M N O P Q R S T กับ Y ครับ Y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  W X Y ปั๊บ ก็จะเปิดตัวนี้มาให้ นะครับปิ้งตัวนี้นะครับ ตัวนี้อันนึงนะครับก็เป็นอันนี้ใช่ไหม ตัวนี้เป็น E กับ R ครับ ต้องเปลี่ยนเป็น E กับ R E R เอ้ย โอเคครับ จะได้ตัวนี้มานะครับจากนั้นเอาตัวนี้นะครับ บวกกับไอ้ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือ ไอ้เจ้านี้นะครับ EY ตัวนี้บวกกับตัวนี้รูปสุดท้ายนี่ WZ WC นะครับ ได้ทั้งหมดเป็น 7165 ครับ เนี่ย มันหลอกซ้อนกัน2 step ครับก็เลยทำให้เรางงนั่นเองนะครับอ่ะไปลุยกันต่อครับด่านที่42ผ่านไปด่านที่43ครับ โอ้นี่รูปอะไรเนี่ย ก็จะมา จัดเรียงภาพกันอีกแล้วนะครับ นี่แน่นอน หลัง นี่ นี่ หมุน ถึง นี่ นี่ โอเค ว่ะ นี่ อ้าว ไม่ยากนี่นะไม่ยากนี่นะเอาละผ่านไปแล้วครับ เข้าสู่ด่านที่44กันครับ ครั้งที่แล้วไฟรั่วไฟช็อตมารอบนี้ อันนี้รั่วแล้วเหรอ ท่อรั่วเหรอ ใช้อะไรกันได้ใช้อะไรได้ ติ๊กทุกอย่างที่ขวางหน้าสเปรย์นี่ไงโดดเด่นผิดปกติ สเปรย์ทำอะไรได้ฉีด A ได้กับ6เอาแล้วไง เอาแล้วไง ค่า ผสมกัน อ๋อกระจกกระจกนี่ก็ต้องใช้กระเป๋ากระจก S เราต้องหา B ให้เจอสิงั้น นี่ไง เนี่ย B เท่ากับ2 A เท่ากับ6นะครับ มาโจทย์วิทยาศาสตร์อีกอะ B เท่ากับ2 A เท่ากับ6เมื่อ A เท่ากับ6 B เท่ากับ2นะครับ ฉะนั้น มันมีหลายอันจังอ่ะเอา a บวก b ก่อน a บวก b เท่ากับ8นะครับ a หารด้วย b a หารด้วย b เท่ากับ3นะครับ a คูณ b 6 2เท่ากับ12นะครับมันจะบวกกันหรือเปล่าหรือมันยังไง แค่นี้ละมั้ง นะ8 3 1 2ลองดู8 3 2ผ่านเฉย <laughs> โอเคครับโอเค เริ่มมาไปโจทย์คณิตโอ้โอเคนะ เอาสุดาที่45ครับ อะไรกันครับนี่มาเป็นโล่ครับ กัปตันอเมริกา โอ้ my god หมุนเหรอหมุนให้ลงล็อกเหรอ นี่ไม่เหรอใช่ ลงยังไงวะ อันไหนวะ เดี๋ยวลงล็อกปะ เอา เดี๋ยว ยังไงอะ คือมันจะลงล็อกไหมดีกว่าปัญหาคือ ต้องหมุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวงง เดี๋ยวลงล็อกสักอันเลย นี่ไงไม่ได้อีก ข้างนอกไม่ตรงอีก <laughs> พอข้างนอกตรงข้างในก็ไม่ตรง ยังไงวะ จะบอกหมุนไปเรื่อยๆมันจะลงเองเหรอ ไม่มั้งไม่น่า เห็นนะ มีอะไรที่มัน พอจะ แปลกๆไหม เฮ้ยมันก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับ มันก็มีแค่ตรงเนี้ยแล้วมันจะหมุนยังไงให้มันลงนะ เดี๋ยวงง หลังจากที่พยายามอยู่นานครับหมุนติ้วๆอยู่นานครับ โอ้ ไม่สามารถหาวิธีได้ครับ เราก็เลยต้อง พึ่งพา คำใบ้ครับตอนนี้มีเหรียญอยู่ทั้งหมด 3,000 นะครับก็ ซื้อคำใบ้เลยครับ งงครับ ยังไงก็ไม่รู้ครับ 3,000 เลย มาดูคำใบ้กัน ไม่เข้าใจผ่านยังไงวะ ติ๊ก แล้ว ก็ยังไงอะ ไม่ใบ้ต่อ ใบ้ต่อไหม หมุน แค่เนี้ย โอ้เอาหมุนหมุนหมุน เห็นได้เลย อะไรวะ เห็นได้เลย ดีดิ แต่ตัวนี้หมุนทางนี้ อ่ะ แต่หมุน เดี่ยวยังไงอ่ะ อ๋อลงล็อกละแล้วหมุนตัวนี้ ตัวนี้ โอ้โห ให้ตายสิครับท่านผู้ชมครับ มันโคตรยากเลย ผมหมุนอยู่เป็นโอ้โห10 กว่านาทีครับสุดท้ายไม่ได้ครับสุดท้ายก็ต้องใช้คำใบ้ โอ้ เรื่องคำใบ้เหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ มาทางมัน งู อะไรวะ จับใส่ ใช่ อ้าวอ้าวอ๋อสัตว์มีพิษไอ้พวกนี้ไอ้หลามกับไอ้ หลามไม่มีพิษแต่เมื่อกี้งูเห่ามีพิษโอเคไปดูกันต่อ เฮ้ยกลุ้มใจ <laughs> กลุ้มใจด่านเมื่อกี้มากเลยครับผู้ชมครับ นี่เลยเอ่ย โอ้ยอะไรล่ะนี่ เดี๋ยวนะ มันจะต้องมีความรู้ทางด้าน <laughs> ดนตรีนะครับ มาลองดูกัน ผิด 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 เอ้าเฮ้ย อันนี้ มานี้ มานี้ก็ผิด อันนี้ มานี้ มานี้ก็ผิด เอ้า จะไปไงอ่ะไม่เข้าใจ อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ แล้วมันกดซ้ำได้ อ่านเฉยเลย <laughs> คือมันควรจะให้ฟังดนตรีจากคนที่เขาประพันธ์ขึ้นมานะครับแต่ว่าเราไม่รู้ไงเรากดมั่วอ่านเฉยเลยนะครับไป อ่ะจะพยายามให้ถึงด่านที่50ให้ได้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็จะตัดจบคลิปตรงที่ด่าน50นี่แหละซึ่งมันเริ่มยากเหลือเกิน อะไรกัน รหัสอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาเก็บหลอดไปได้เฉยเลย โอ้นี่ไงสีเหลือง สีแดงอยู่นี่ อ่ะโอเค ก็เอามาเติม อันนี้ เดี๋ยวนะมันขาดสีชมพูไปอันหนึ่ง ก่อน ลิ้นชัก ขยะ ปิดยา วอต เริ่มงงเริ่มงงคือถึงว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมครับมันยากขึ้นเรื่อยๆจริง เอาละนะ ทำยังไงวะ เหลือง เหลือง เหลืองแดง นี่เหรอ ฟ้า เดี๋ยวฉีดยา อะไรวะ อ๋อฉีดยาไปดูดออก มาดูให้หมดเลย เดี๋ยวนะเราต้องไปหาคำใบ้ครับว่ามันใช้กี่อัน คำใบ้อยู่ไหน ใช้กี่อันยังไง ไปถึงแล้วมั้งด่าน50อะผมว่า จะยากอะล่ะ อยู่ไหนล่ะนี่ อยู่ไหนล่ะนี่ ฮะ อะไรอะ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดง ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดง เอาละตรงนั้นแหละไอ้ตรงนั้นแหละไอ้หมุนๆนั่นแหละชัวร์ ปึ๊บอะไรวะ หมายถึงเราจะต้องทำให้เป็นสีอย่างนั้นเหรอ นี่ตรงนี้สีเขียว ม่วงครามน้ำเงินเขียว เขียว เหลือง เหลืองแสด แสด แสดก็ตรงนี้ แดง ม่วง ครามเหลืองแสดแดง วัส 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 อันนี้สีน้ำเงินเปล่า นะนี่ไงแล้วก็เขียวสิ เขียว นี่ไงแล้วก็สีไม่ใช่ ดูดออก ปืดมาเอาสีนี้ใส่ แล้วก็สีนี้ใส่ นี่ไงม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง สีรุ้งแล้วครับสีรุ้ง โอเค เอาเมื่อกี้รหัสอะไรลืมดู9371นะครับ9371นะโอเคผ่าน เอาละอีก เท่าไหร่2ด่าน ใช่ไหม อีก2ด่านจะถึง50แล้วครับ มาดูกันอันนี้ทำอะไรเอ่ยอันนี้ บาสบาสเกตบอล บันได อะไรวะ ซ้ายขวาได้ใช่ไหมกดได้โอเค ให้หลบหลุมไปเรื่อยๆห้ามลงหลุมนี่เหรอ เอาไปไหนแล้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนมือเมื่อกี้มือขวาไม่ถนัด อันเนี้ย ไม่ยากอะไรหรอกโอ้ย เอาละครับเข้าสู่ด่านที่50แล้วครับครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้ว คำถามคือไอ้นี่คืออะไรเท่าไหร่ใช่ไหม ตัวปึกเลย มาเล่นกันอีกแล้วครับ เฮ้ยให้ตายสิ <laughs> เฮ้ยมันจะเป็นโจทย์อะไรวะเนี่ย มีคำใบ้ไหม ไปแถวๆนี้บ้างไหม ไม่น่ามีคำใบ้อะไรทั้งนั้นนะครับจุมครับก็ เพียวๆตรงนี้แหละ แต่ทำไมไม่ใช่รหัสวะ ไปดูรหัสสุดท้ายจะเป็นเปิดตัวนี้เหรอใช่อยู่ ลองเลยได้ไหม117ไม่ได้ไม่ได้ครับ ต้องใช้รหัสสีชมพูตัวสุดท้ายนี่เหรอ อะไรวะ 8 9 3อะไรวะมันจะคิดออกไหมล่ะนี่ เอาเลขทั้งหมดบวกกัน ลองดูมา เอาแบบพื้นๆง่ายๆนะ117ครับ บวก13นะครับแล้วก็บวก9ได้139นะครับ20แล้วก็อันข้างบนนะครับสำหรับสีฟ้านะครับ23บวก4นะครับก็บวก92ได้119 3บวก4บวก2ได้19บวก13 9ได้139เหลือ129ตรงกลาง129ลบกับ3 106ลองดูกัน จะได้ไหม106หรือมันคือ129 129ไม่ได้ อะไรวะจะบอกเอาเลขบวกกันก็ไม่น่าใช่ หรือถ้าเลขบวกกันนะลองดูนะ ก็จะเป็น119บวก129บวก139 387 387อะไร ลองเอาสีเหลืองขึ้นก่อน119 129อ๋อ ได้แค่3หลักเองเหรอ อ๋อถ้า3หลักมันก็น่าจะผ่านแล้วไม่ใช่หรือ8เอ้ย15บวก8ก็23ลบกับ129ก็106ใช่เหรอ อะไรวะ เอ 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 เออย่างนอ พยายาม ใช้คิดเองครับพยายามไม่ใช้ตัวช่วยตอนนี้ กำลังงงอยู่ จะมีคำใบ้ที่อื่น ไม่มีแล้วนะ มันมีแค่ตรงนี้แหละ อันไหน มันคืออันไหนครับผู้ชมครับมันคืออะไรเอ่ย คำใบ้ดีกว่า <laughs> อ่ะสุดท้ายละด่านที่50ครึ่งทางขอใช้คำใบ้แล้วกันปึ๊บ อ๋อ มันไม่ใช่บวกกัน <laughs> อ่ะฉะนั้นแล้วก็คือ มาคูณกันนะครับ15ก็เป็น15คูณ8นะครับก็120นะครับ ใช่นั่นเองนะครับ แต่แค่นี้ที่เราไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะโอเค ครึ่งทางของเกมนะครับ ด่านที่50แล้วครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะลุยกันต่อหรือเปล่านะครับก็น่าจะลุยต่อแหละแต่ก็แต่ละคลิปก็น่าจะได้จำนวนด่านน้อยลงนะครับ หรือไม่ผมอาจจะตัดด่านไปทะลุด่านที่100เลยก็ได้ครับนี่ครับ <laughs> อยากเล่นได้ผ่านดูไง อ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。